อ๋อวันนี้เราจะมาดูไก่แจ้ของเรานะคะ หลังจากที่โดนงูบุก เราก็ต้องให้ไก่แจ้ของเรา ปลอดภัย โดยเราทำกรงเหล็กอย่างดีเลยค่ะ แล้วเราก็เลือกไก่แจ้ไว้สองตัวนะคะ ไก่แจ้สองตัวนี้ ตัวสวย เสร็จแล้วเราก็ทำ ทำรังไว้ให้เขาไข่ด้วยนะคะ เอาตะกร้าจักรยานเก่าๆ ทำรังให้เขาไข่ ที่ให้อาหารไก่ แล้วก็ให้อาหารไก่เล็กนะคะ ไก่แจ้ของเราจะกินอาหารไก่เล็ก เราก็ดูกรงให้เรียบร้อย อันนี้ก็เป็นอาหารไก่สำหรับไก่เล็กใส่ใส่ข้าวโพดป่น อันนี้เป็นตัวเมียนะคะ เป็นไก่แจ้ตัวเมีย เราเลือกคู่ แล้วคู่นี้สวย เราก็จับเขามาคู่กันค่ะ นี่นะคะตัวนี้ เราจะขยายพันธุ์ให้เขาโตขึ้น มีคานให้เขาเกาะด้วยนะคะ อยู่ในตรง ให้เขาอยู่ตรงที่ไม่ร้อนค่ะ กรงแบบนี้แหละ งูบุกไก่ฉันไม่ได้แล้ว แล้วเราก็หาเศษหญ้านะคะ ไปรองรัง เศษใบไผ่ เดี๋ยวเขาก็ถึงเวลาเขาก็จะไข่กวาดเศษหญ้าก็ระวังงูด้วยนะคะ งูเยอะ อันนี้เราก็ลองรังไว้ให้เขาค่ะ เขาก็โตเต็มวัยตัวเท่านี้แหละค่ะ ไก่แจ้ตัวเล็ก กลัวค่ะ กลัว ไม่เคยถูกขัง ถ้าไม่ขังเราก็ไม่รอดนะคะ เพราะว่างูเยอะค่ะ งูเยอะมาก ไก่ตัวนี้เดียว งูตัวใหญ่มาก ก็ต้องมีน้ำกิน น้ำที่สะอาดนะคะ น้ำใส่ให้ค่ะ ดิ้น ไม่เคยถูกขัง แล้วก็มีกรงหลายกรง แต่เราเลี้ยงเขาอิสระก็ไม่พ้นงูนะคะ นี้เราต้องขังเขาค่ะ <coughs> ปิดประตู ไม่งั้น งูก็เอาไปกินหมดค่ะ จับคู่ให้เขาแล้วก็ขังเขาไว้ในกรงค่ะ แต่พวกงู งูตัวเล็กก็เข้าได้นะคะ แต่ถ้างูเหลือมใหญ่ๆอย่างวันก่อนที่เข้ามากรง เข้าไม่ได้แล้วค่ะ ร้องร้อง นู่นอยู่ทางนู้นอีกหลายตัวเลยค่ะ รอดจากงูเหลือม ตัวนี้จะทำให้ไก่กลายพันธุ์นะคะ <laughs> เป็นไก่ป่า ตัวเมียตายไปแล้วค่ะ โดนงู มาละ มาละ อยากอยู่กรงกับเขาก็มาสิ มา มา มาเข้ากรงกับเขาแล้ว <laughs> อยากเข้ากรงด้วย หนูอยากปลอดภัยจากงู มาละ มาละ มาเลาะกรงไก่แจ้ละ จะทำให้ไก่กลายพันธุ์เนี่ย นั่น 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 นั่น